สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับ วันที่หนึ่งหรือว่าวันที่สิบหกผมถือว่าเป็นวันที่พี่น้องรอคอยหลายผู้หลายคนรอคอย ในบุญวาสนาของแต่ละคนแม่นบ่ครับพี่น้องกับผมคือกันพี่น้องเอ้ยยามใดก็ว่าสิบ่ซื้อบ่ซื้อนั่นล่ะ แต่พอไปเปิดเว็บดูดวงขึ้นมา คุณจะมีโชค การเงินจะไหลมาเทมา จะมีเงินเต็มไม้เต็มมือตลอดพันนะ โอ้ย มันก็อดใจบ่ได้ซะแล้ว คนเฮาเนาะ คนเฮามันก็มีความรู้สึกคือกัน บางผู้บางคนเปิดเฟซนะพี่น้องเนาะ เลื่อนไปเลื่อนมาเจอราศีเจ้าของพี่น้อง คุณกำลังจะมีโชคใหญ่พะนะ โอ้ย ว่าสิบ่ซื้อนั่นล่ะ สุดท้ายก็ต้องซื้อครับพี่น้องครับ อืม หรือว่าผู้บางผู้บางคนเนาะ ใกล้สิฮอดวันที่หนึ่งหรือว่าวันที่สิบหกจังซี่ครับพี่น้องครับ บ่ฝันจักเที่ยกะดันมาฝันช่วงมันสิออกนี่ล่ะ โอ้ย บ่เคยฝันจักเที่ยกะดันมาฝัน ฝันว่าได้เงินได้คำ ฝันว่ามีโชคมีลาภว่าไปได้อบัดตานี่ บางผู้บางคนก็เลยเนาะ มันก็อดใจบ่ได้เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง <laughs> ว่าซะผู้ข้าก็อดใจบ่ได้นะจั่งซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เลื่อนไปเลื่อนมาเจอราศีเจ้าของยามใดคุณจะมีโชคใหญ่โลดโอ้ย เฮ้ยให้มันใหญ่ก็ให้มันใหญ่หน่อยเด้อให้มันได้จักเทื่อแน่ออกข่าวนำเขาแน่คุณเป็นผู้โชคดีได้รางวัลที่หนึ่งนั่นน่ะ อยากมีโมเมนต์แบบนี้จักบ่อยากเต้นฉลองเฮ้ยเนาะเออเป็นยังไงล่ะพี่น้องอืมฝันดีบ่ล่ะช่วงนี้เออขอให้ทุกผู้ทุกคนนะฮะฝันเป็นจริงฝันดีก็ขอให้ฝันเป็นจริงฝันร้ายอย่าให้เป็นจริงแต่ว่าฝันดีขอให้เป็นจริงเด้อให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนจะซื้อหลายผู้ถือมามันเสียดายเงินจักบ่เงินทองมันหายากเอออย่าไปซื้อหลายซื้อเพราะได้รุ่นน้ำเขานี่ๆหน่อยๆก็พอแล้วนะฮะซื้อหลายมันเสียดายเงินนะฮะมันบ่ถูกเนาะเออซื้อแบบหอมปากหอมคอเออพันคูณพันไปสั่นว้าย <laughs> สั่นคุยโอ้ยมันหลายโพดมันหลายโพดมันหลายโพดเออซื้อแบบพอดีพอดีซื้อแบบอย่าให้เจ้าของเดือดร้อนนะฮะพี่น้องครับขอให้ทุกผู้ทุกคนมีโชคมีชัยเด้อโชคโชคลาภลาภมันหมานทุกผู้ทุกคนร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคนนะครับพี่น้องครับขอให้พบพ้อได้สิ่งดีๆนะฮะเงินทองไหลมาเทมาเงินเต็มไม้เต็มมือนะฮะอย่าให้ขาดคือผู้ขาผู้ขาขาดกระโพดเรื่องเงินเรื่องทองนี่งวดนี้ละมาแน่วนเลี้ยว